ความกับพละกำลังก็ขึ้น เพราะว่าผมเอาไอ้นี่มา ออกกำลังกายแล้ว
ถ้าผมลดน้ำหนักได้อะน้ำหนักลดขีดหนึ่งขั้นหนึ่งก็มันจะขึ้นมาเหมือนเดิม
ลดขีดหนึ่งมันก็ขึ้นมา ขึ้นมาเลยเหรอ อดข้าวอดน้ำซะ
<coughs> เนี่ยก็ งดอยู่เนี่ย
ไป meditate เวล3ละ
ก็ถ้าเรายิ่งอดข้าว กับน้ำอ่ะเราจะยิ่งรู้ถึงแต่ละธรรมนะ
ก็ถ้ามันบั๊ก
เหมือนนั่งใต้ต้นไม้อะนั่งทำสมาธิ
พอ
มัน
อ่ะเอาให้
เจ้าเสีย
เป็นเฉพาะข้าวเนี่ย
ตัวแห้งๆไปเลย
เจ้าได้เสียข้าว
เออ
เนี่ย
สาลีกับแครอท
พระพุทธเจ้าโอ้คนนี้เขาทำบ่อยเนี่ย
<chuckles>
แครอทไม่เป็น
เดี๋ยวเราก็จะบรรลุ
สองอย่าง
มันรู้เลยเนี่ยคนนี้เขาตรัสรู้เลยเนี่ย
ฮะ โคโนดาเมจแล้วเทปไปไหนอ๋อเทปอ่ะ
บ้านไหนเทปในชั้น
ใช่พี่ผมนี่แหละ
นี่ไงอยู่กล่องหนังสืออะ
อ๋อ
หูอะไรอ่ะ
กล่องกลางแล้วเหรอ
ไหนดูดิ
ได้ได้ ก็ถ้ามันบั๊ก
สมาชิกท่านใด ขุนแตงนี่หว่า
ไหนสมาชิกคนไหน
นะครับ
แตงกวาดอง
หมดไฟเลยครับ โดนคนพาไปตายเมื่อวานหมดไฟเลยครับ
อะไรฮะ